สวัสดีครับ วันนี้ลุงชัยกับน้องแตงไทย จะพาไปดูเห็ดฟางครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ ตอนนี้เห็ดฟางของเราก็เริ่มออกดอกแล้วครับ ว้าว ดูดอกนี้สิ ใหญ่มากเลย น่าอร่อยมาก ถ้านำไปทำกับข้าว คงอร่อยน่าดูนะครับ เห็ดฟางมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ในเห็ดฟางมีสารวอลเวอร์ชันช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของไวรัสที่ทำให้เกิดไข้หวัดใหญ่ ช่วยลดปัญหาไขมันในเส้นเลือดและโรคหัวใจได้ครับ และเห็ดฟางยังมีส่วนช่วยในการย่อยอาหาร แก้ร้อนในและบำรุงร่างกาย มีประโยชน์มากมายจริงๆครับ